มีคนบอกว่าเราคบกันหรือยัง
คบกันแล้วครับ
ใช่เหรอ
ใช่ครับ
คบแบบไหน
แบบแฟนไงพี่ หรือพี่อยากเป็นพี่น้อง
อ้าว
แล้วก็พี่ถามแบบเนี้ย ก็คบ
โกรธแล้วโกรธแล้วนะพูดแบบเนี้ย
หยอกพี่พูดเล่นพี่
แรงมากอ่ะ พูดกับแฟนแรงตลอด
โอ้ไม่ใช่พี่
พูดกับแฟนให้มันเพราะๆบ้างก็ได้นะ เราเป็นอะไรกัน
เป็นแฟนครับ
โอ้ อุ๊บ อุ๊บ มีคนถามว่าใครจีบใครคะ
พี่จีบผมก่อน
ลีโอฉันเป็นผู้หญิงนะทำไมพูดอย่างนี้ล่ะ
อ่ะผมก็พูดตามตรงไงพี่ผมไม่โกหกคนดู
พี่จีบเธอว่าไง ตอนที่พี่จีบเธอ
ให้ผมพูดเหรอ
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาไม่ต้องพูด
ไหนแม้แล้วพี่ก็มาถามผม
ลีโอพูดแบบไม่ต้องคิดพี่จีบผมก่อน แล้วพี่จีบติดไหมเอาแค่พี่แค่อยากรู้ว่าแล้วสุดท้ายแล้วพี่จีบติดไหม
ติดครับ
ฮะ
ติดครับ
เหรอแสดงว่าพี่ไม่นกใช่ไหม
ใช่พี่
เหรอผู้ชายเขารับรักพี่เหรอ
รับพี่
นะลีโอมั่นใจเหรือว่าผู้ชายเขารับรักพี่
มั่นใจพี่ ก็ผมเป็นคนรับเองแม่มั่นใจได้ไง
อุ๊บ อุ๊บ
อุ๊ย